AI เนี่ย ช่วยให้เราทำงานวิจัยเร็วขึ้น 10 เท่าหรือมากกว่านั้น อยากจะทราบไหมครับว่าแต่ละส่วนเนี่ยมันช่วยเราเร็วขึ้นได้ยังไง คิดหัวข้อวิจัยนะครับไม่น้อยกว่า 10 เท่านะครับไม่ว่าจะให้เขาคิดหัวข้ออิสระ หรือเราอาจจะมีสถานการณ์ให้เขาแล้วให้เขาช่วย generate หัวข้อให้ ทบทวนวรรณกรรมเนี่ยจริงๆ อยากจะบอกว่ามันเกิน 10 เท่า นะครับเพราะว่ามันจะช่วยไปหาข้อมูล หา paper หางานวิจัยที่เราต้องการ จะไปทำการดึงงานวิจัยเหล่านั้นมาให้เรา แล้วก็สามารถที่จะเขียนเป็นวรรณกรรม นะครับคือประติดประต่อข้อมูลแต่ละงานวิจัยเข้าด้วยกันได้เลย นะครับแต่ยังไงก็ตามเราก็ต้องกลับไปหาต้นฉบับนะครับแล้วก็ไปรีวิวไปทบทวนด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่งแต่โดยรวมเนี่ยคือถ้าจะให้เขาเขียนเนี่ยเขาเขียนให้ได้แบบเบ็ดเสร็จแล้วอ้างอิงแบบครบถ้วน วิเคราะห์ข้อมูลเนี่ย ก็ไม่น้อยกว่า 10 เท่าเช่นเดียวกันนะครับเร็วขึ้นและดีขึ้น เพราะว่าเขาสามารถเข้าใจภาษามนุษย์ นะครับเขาสามารถวิเคราะห์ข้อมูลเชิงปริมาณ โดยที่เราใช้ภาษามนุษย์ในการสั่งการให้เขาวิเคราะห์ความสัมพันธ์ตัวแปรต่างๆ หรือ forecast หรือวิเคราะห์ต่างๆ ได้นะครับนอกจากนั้นแล้วยังสอนเราด้วย ว่าจะใช้ stat อะไร รวมทั้งการตีความด้วยว่าผลการวิเคราะห์ตรงนี้หมายความว่าอย่างไร สรุปผลการวิจัยเนี่ยนะครับเรียกว่าเป็น100เท่าดีกว่า เพราะมันจะดึงข้อมูลที่เราเขียนไว้แล้วในก่อนหน้านั้นมาช่วยสรุปให้ อภิปรายผลอันนี้ก็ไม่น้อยกว่า 10 เท่าเช่นเดียวกันนะครับเขาสามารถอธิบายผลที่ได้มาเชื่อมโยงกับงานวิจัยที่เราทบทวนไว้ก่อนหน้านั้น รวมทั้งการเสนอแนะเขาก็สามารถเสนอแนะได้ค่อนข้างดีนะครับโดยใช้ผลที่มีอยู่นะครับมาช่วยเสนอแนะให้เราเสร็จอย่างรวดเร็วครับ อย่าลืมว่างานวิจัยของเราเนี่ยบางทีมันมีเป็น 100 200 paper บางทีก็ต้องย้อนกลับไปดูเนาะว่าต้นฉบับเลขหน้าเป็นอย่างไร บางทีก็หาเจอบ้างไม่เจอบ้างนะครับแต่ AI มาช่วยให้เราได้เนี่ยเร็วขึ้นเป็น100เท่า แล้วเราสามารถเลือกได้อีกนะครับว่าจะเอาแบบไหนนะครับเช่น APA style หรือตามข้อกำหนดของวารสารนั้นได้เลย สมมติเรามีงานวิจัยอยู่แล้วนะครับ500 หน้า 1,000 หน้า เอ๊ะจะแปลงเป็นบทความวิชาการประมาณสัก12 หน้าได้ยังไง AI ช่วยได้ สามารถแปลงงานเหล่านั้นมาเป็นบทความวิชาการนะครับ นอกจากได้เป็นบทความวิชาการแล้วนะครับ ยังได้สเปคตรงตามวารสารที่เขาต้องการได้ด้วยนะเราใส่หลักเกณฑ์ตามวารสารของเขา หรือใส่ไฟล์ที่เกี่ยวหลักเกณฑ์ของวารสาร แล้วก็ให้ AI เขาช่วยแปลงจากงานวิจัยของเรามาเป็นวารสาร ภายใต้จำนวนหน้าภายใต้รูปแบบที่เขาต้องการได้ทันทีเลย เขาก็สามารถเอาเนื้อหาของเรานะครับมาเปลี่ยนบทคัดย่อได้นะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือเราต้องมี prompt ที่ดีด้วย นะครับ เช่นบทคัดย่อนะเราอยากให้เขาเขียนบทคัดย่อเลยก็ได้นะครับเขาก็เขียนมา หรือเราจะบอกเขาว่าบทคัดย่อประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ วัตถุประสงค์ ระเบียบวิธีผลการศึกษาข้อเสนอแนะ กี่คำ นะครับเขาก็จะเขียนให้เราได้เลย ช่วยร่นระยะเวลาไปได้เยอะทีเดียว หวังว่าทุกท่านจะได้ไอเดียนะครับในการทำงานวิจัยให้เร็วขึ้น แล้วก็อยากให้สนุกกับงานวิจัยและช่วยสร้างสรรค์ผลงานวิจัยขึ้นมาเยอะๆ เพื่อให้เกิดประโยชน์กับอาชีพของเรานะครับรวมทั้งเป็นประโยชน์กับประเทศชาติด้วยครับ